สวัสดีค่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่ 5 ที่อยู่ในหน้าที่ 10 นะคะ ให้ทุกคนเปิดหน้าที่ 10 แล้วดูตัวอย่างข้อที่ 5 หากใครทำแล้วให้ลองเช็คนะว่าตรงกับของครูไหมนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าถ้าไซน์พายส่วน 18 มีค่าประมาณคือ 17 ส่วน 100 ทีนี้ไซน์อ่ะมันคือข้ามฉากชิดฉากหรือข้ามชิดหน้าที่เราคุยกันในห้อง ไซน์มันคือข้ามฉากถูกไหมคะ ข้ามฉาก ถ้าสมมุติครูบอกว่ามุมนี้ของครูแอบเอามาเขียนมันคือพายส่วน 18 ครูจะได้ว่าด้านตรงข้ามอยู่ตรงนี้ และด้านฉากอยู่ตรงนี้ อันนี้คือข้าม อันนี้คือฉาก อันนี้ต้องกลายเป็นชิด ดังนั้นเราจะได้ว่าด้านมุมนี้ ด้านตรงนี้คือ 17 ด้านนี้คือ 100 จะเหลือด้านอีกด้านหนึ่งคือด้านประชิด ใช้ความรู้จากพีทาโกรัสค่ะ คุณลุงพีทาโกรัสกล่าวไว้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c ของเราตอนนี้คือ 100 ค่ะ a ของเราคือเลข 17 b ให้เป็นด้านประชิดละกันไม่รู้ค่า จากนั้นเอามาคิดเลขกัน 100 กำลังสองก็จะกลายเป็น 1 0 0 2 ตัวแล้วนะ แล้วก็เพิ่มไปอีก 2 ตัว ก็คือ 10,000 นั่นเอง เท่ากับ 17 กำลังสองมีค่า 289 บวกด้วย b กำลังสอง จากนั้นให้ย้ายข้างค่ะ เอา 10,000 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 289 ผลลัพธ์จะกลายเป็น 9,000 กว่าๆ ถ้าจำไม่ผิด 289 ปั๊บ 9711 นี่คือค่า b กำลังสอง ดังนั้นจะได้ว่า b เดียวจะกลายเป็น square root 9711 จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันถอดรูทได้นิดนึงอ่ะ มันสามารถดึงเลข 3 ออกมาได้ มันจะได้ว่าตัวที่อยู่ข้างในรูทจะเหลือแค่ 1079 อันนี้เลขจะเยอะนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นของจริงที่เป็นข้อสอบเลขจะไม่เยอะขนาดนี้ เอาตัวเลขเลขนี้ค่ะ ด้านของด้าน B ก็คือด้านประชิด เอามาเขียนในภาพ เมื่อกี้เราได้เลขก็คือ 3 square root 1079 เอามาใส่เอาไว้ ได้แล้วนะ ปึ๊บ ต่อค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราเพิ่งทำมา คือเราแค่วาดรูปสามเหลี่ยมเฉยๆ เราใส่ accessory จากค่าไซน์ 17 ส่วน 100 เราแค่ใช้ลุงพีทาโกรัสหาอีกด้านหนึ่ง จากนั้นค่ะ เราจะมาดูกันว่าโจทย์ถามอะไร ข้อแรกโจทย์ถามค่าไซน์ค่ะ ไซน์19 พายส่วน 8 แปลงร่างค่ะ 18 คูณ 1 เป็น 18 อยากได้ 19 ให้บวกอีก 1 ค่ะ เช็คอีกครั้งนะคะ 18 คูณ 1 18 18 บวก 1 เป็น 19 อ้าว ตรงจ้ะ จากนั้นให้ดู quadrant ค่ะ พายบวกพายส่วน 18 พายเนี่ย ไอ้เจ้า 1 พายตัวเนี้ย มันคือเลข 1 ถูกไหมคะ เลขคี่อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็บวกแปลว่าวิ่งแบบทวนเข็มลงมาข้างล่าง มันจะอยู่ใน quadrant ที่ 3 quadrant ที่ 3 พิกัดคือไซน์ก็ลบ cos ก็ลบ ตัวแรกคือค่าของ cos นะ พิกัด นี่คือ cos ติดลบ และนี่คือไซน์ติดลบ เราจะได้ว่าคำตอบจะกลายเป็นลบไซน์พายส่วน 18 ซึ่งข้อนี้โจทย์ให้มาแล้วว่าไซน์พายส่วน 18 มีค่าคือ 17 ส่วน 100 เอาเข้ามาเขียนค่ะ คำตอบจะกลายเป็นลบ 17 ส่วน 100 จบแล้ว 1 ข้อ จากนั้นข้อที่ 2 ค่ะ โจทย์ถามหาค่า cos เอานะ ค่า cos กระจายเหมือนค่าไซน์เลยค่ะ เหมือนกันเป๊ะ ก็จะกลายเป็น cos 18 คูณ 1 18 อยากได้ 19 บวกอีก 1 ปาบ จะได้ว่าอันนี้อยู่ใน quadrant ที่ 3 เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย พิกัดเครื่องหมายคือลบคู่ลบ จะได้ว่าค่า cos เครื่องหมายลบ ดังนั้นคำตอบ cos จะกลายเป็นลบค่ะ ลบ cos พายส่วน 18 อีกนิดนึงค่ะ จะจบแล้ว ลบ cos cos อยากรู้ค่า cos ให้ใช้รูปสามเหลี่ยม cos มันคือชิดฉาก ชิดคือด้านนี้ค่ะ และฉากคือด้านนี้ คำตอบจะกลายเป็น 3 square root 1079 ส่วนด้วย 100 แต่อย่าลืมนะคะ เครื่องหมายติดลบเอาลบลงมาด้วย จบแล้วสำหรับตัวอย่างข้อที่ 5 ในหน้าที่ 10